อดตาหลับขับตานอนมา ยายนงบ่ได้คุยเด้อ เว้าสิ่งที่เป็นจริง ยายนงสู้ ยายนงก็มาเว้าอยู่คือเก่า เว้าคำเดียวทุกวันทุกวัน อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพี้ยนๆ นั่งอยู่ที่บ่อน้ำเพี้ยนๆ งานมาให้ยายนงทำ ยายนงก็ใช้เว้าลาวๆ นี่แหละ คงจะรู้อยู่หรอกจ้า มีความรู้ทางโซเชียลมากเท่าไหร่จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ เอ้ย อดตาอดหลับอดนอนก็จะเบื่อกันเหีย ขอบคุณสำหรับผู้บ่แม่นส่วนรวมก็ขอบคุณหลายๆ เพี้ยนๆ ชมกันไปเรื่อยๆ จ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามา ปลาก็อาศัยน้ำ เราก็อาศัยเพื่อน เราจะสู้ไป ยายนงก็ขอกราบพระคุณหลายๆ เด้อ ชมบรรยากาศฝายพี่น้อง กำลังใจอันยิ่งใหญ่ เพี้ยนๆ บ่มีให้กำลังใจยายนงก็ไม่รู้จะ ต้องสู้จ้า ให้กำลังใจเพี้ยนๆ เด้อ เพี้ยนจะให้กำลังใจเราหรือไม่ให้ เฮ็ดให้ AI เห็นอีกต่างหาก ยายนงสุดยอดคนแล้วจ้า มีความรู้ทางโซเชียลมากเท่าไหร่จ้า ยายนงก็ไม่รู้จะหาเนื้อหามาจากไหน ขึ้นเวลา สิขึ้นเวลาตามนี้ละยาย หัน AI หกระบบที่ส่งงานมาให้ยายนงเฮ็ดได้ทำ บางอันก็ทำตามบ่เป็นเฮีย ให้เราให้กำลังใจเพื่อนๆ ทุกคนจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ได้ฮอด 10 นาที 7-8 นาทีก็เอายายนง พอหมดนะเพื่อนๆ ไม่มีงานส่ง AI จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ตะเวนยายนง อาบน้ำมาแล้วก็มาพบกับเพื่อน ทุกท่านทุกคน มันไม่ดีต่อระบบน้ำเท่าไหร่ เท่าไหร่ปลาก็หนาว ไล่หอเป็น ดีก็จะอยู่เปล่าๆ อยู่ไม่ได้หรอกจ้า อาศัยกันทุกสิ่งทุกอย่าง ปลาก็อาศัยน้ำ เราก็อาศัยเพื่อน เราจะสู้ไป ยายนงก็ไม่รู้จะหาเนื้อหามาจากไหน มองกันไปนานๆ หน่อยจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ ทุกคน อยู่ต่างแดนจ้า บ้านไกลบ้านไกล บ้านไทยบ้านลาว มื้อนี้ก็ยายนงมาเปิดบ้านอีกแล้วเด้อ เปิดบ้านทำงานให้กับพี่มาร์ทและ AI จ้า มองกันไปนานๆ หน่อยจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ ทุกคน มาชมป่าไปด้วยกันจ้า สวัสดีท่าน AI สวัสดีหน่วยงานทุกท่านทุกระบบ โอ้ย บ่เอาขาตั้งใส่หรอกมื้อนี้ หื้อเอา ยายนงปึกจัง ยายนงบ่มีความรู้ ไม่เพี้ยนใหม่เพี้ยนเก่าก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและมากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ ต้องสู้จ้า ให้กำลังใจเพื่อนๆ เด้อ เพื่อนจะให้กำลังใจเราหรือไม่ให้ ชมย้อนหลังให้ยายนงได้เด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคน ว่าเป็นงานเป็นการเปิดหน้าเปิดตาให้ AI ได้เห็น เฮาบ่มาเฮ็ดตรงนี้ก็โอน ดูกันไปให้นานๆ จ้า หาเนี่ยหาอันใดเท่าไหร่ปลาก็หนาว ไล่หอเป็น เอาหำมาให้ปลา เอารำมาให้ปลา เยี่ยมยายนงเลยเด้อ มาแวะให้กำลังใจกันด้วยจ้า กำลังใจอันยิ่งใหญ่ เพี้ยนๆ บ่มีให้กำลังใจยายนงก็ไม่รู้จะ คำเดียวคำเดียวก็รับชมให้แต่หลาย ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้กำลังใจ โอ้ย คักเก่งเพี้ยนๆ เอารำมาให้ปลา มื้อนี้ยายนงเป่งน้ำ โอ้ย เป็นปีแล้วเด้อ ยายนงก็ได้ แข็งแรงขนาดไหนจ้า เป็นหยัง เฮาก็เรียนรู้ไป เรียกกูรูผู้มาเว้า ผู้สำเร็จมาเว้าก็ฟังเพิ่นไป ไม่มีงานส่ง AI จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ทำนา ทำทุกอย่าง ก็ยังมารับงาน โอ้ย บ่เอาขาตั้งใส่หรอกมื้อนี้ หื้อเอา ค่ะ คนวัยชราเหมือนเรา ไปด้วยกันจ้า พุทธรับขับตะนอนมา ยายนงก็มาเว้าอยู่คือเก่า เว้าคำเดียวทุกวันทุกวัน อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพี้ยนๆ ให้น้ำลดลงจักหน่อย เพราะว่าต้นไม้มันแห้ว ยักคึกน้ำหลายก็แห้ว ไปหอด 10 นาที 7-8 นาทีก็เอายายนง พอหมดนะเพื่อนๆ เท่าไหร่ปลาก็หนาว ไล่หอเป็น อยู่ไม่ได้หรอกจ้า อาศัยกันทุกสิ่งทุกอย่าง เท่าไหร่ปลาก็หนาว ไล่หอเป็น ยายนงปึกจัง ยายนงบ่มีความรู้ ไม่เว้นเวลา 16 หรือ 48 หรือเท่าใดนี่นะ ยายนงก็จำบ่ได้ ปลากระหนาวเพี้ยนๆ ไม่อยากจะมาโอน ดูกันไปให้นานๆ จ้า หาเนื้อหาอันใดเท่าไหร่ปลาก็หนาว ไล่หอปิ่น ที่ให้ฝากกำลังใจให้ยายนงได้ทำต่อจ้า ปลาก็อาศัยน้ำ เราก็อาศัยเพื่อน เราจะสู้ไป มันไม่ดีต่อระบบน้ำเท่าไหร่ ไป ยายนงก็ไม่รู้จะหาเนื้อหามาจากไหน เพี้ยนใหม่เพี้ยนเก่าก็ขอพระคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมและมากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ เพี้ยนใหม่เพี้ยนเก่าก็ขอพระคุณ